สวัสดีสมาชิก K-ZONE Channel และสมาชิกใหม่ทุกคนด้วยนะคะสำหรับคลิปนี้แอดจะมาแนะนำแอปใหม่นะคะ สายฟรีก็ทำได้นะ ส่วนวิธีการสมัครและการทำงานเป็นอย่างไรนั้นตามไปชมกันเลยค่ะ และก่อนอื่นก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อจะไม่พลาดงานออนไลน์ใหม่ๆจากช่องของเรานะคะ แอปที่แอดจะแนะนำในวันนี้มีชื่อว่า Maxme นะคะ ส่วนวิธีการสมัครเมื่อกดที่ลิงก์แล้วนะคะ ก็จะมาเจอหน้านี้นะ ช่องแรกให้ใส่เบอร์โทรศัพท์ของเราโดยไม่ใส่เลขศูนย์นำหน้านะ ช่องที่สองให้ใส่รหัสผ่าน จากนั้นให้ใส่แคปชั่นก็คือตัวเลขที่อยู่ในช่องนี้นั่นเองนะ ถ้าเราดูไม่ออกสามารถกดเปลี่ยนได้นะ กดเปลี่ยนได้นะคะ จนกว่าที่เราจะมองว่ามันเป็นตัวเลขอะไรบ้าง ตัวหนังสืออะไรบ้างนะ สามารถเปลี่ยนได้เรื่อยๆนะคะ จากนั้นก็กดลงทะเบียนได้เลยค่ะ เมื่อลงทะเบียนเรียบร้อยแล้วนะคะ ทางแอปก็จะให้เราเข้าสู่ระบบนะสำหรับแอปนี้ถอนขั้นต่ำ สิบ บาทนะคะ ทำงานได้สองงานนะ งานละ หนึ่งบาทห้าสิบสตางค์ สำหรับการทำงานของแอปนี้ง่ายมากๆเลยนะ เมื่อเข้าสู่ระบบแล้วก็ให้กดมาที่หน้าแรกนี้นะ กดที่หน้าแรกนี้ ส่วนตรงนี้เป็นของ ไลน์ของแอดมินนะ แอดไลน์ไปสอบถามแอดมินได้เลยนะคะ แอปนี้ทำได้ลงทุนแล้วก็ฟรีนะคะ กดไปที่หน้าแรก จากนั้นเลื่อนมาตรงนี้นะ ให้กดไปที่ TikTok หรือ YouTube ก็ได้นะ แต่แอดแนะนำก็ TikTok TikTok จะใช้งานง่ายกว่านะ มีบัญชี TikTok แต่สำหรับแอปนี้นะคะ เราไม่ต้องทำงานนะ เราไม่ต้องกด เอ่อ กดไลค์กดอะไรเลยนะ แอปเขาจะจัดการให้เราเองนะ ก็คือให้กดไปที่ TikTok ตรงนี้ สมาชิกทุกคน ตั้งใจฟังนะ ตั้งใจฟังนะคะ เดี๋ยวจะไม่เข้าใจนะ พอกดเข้าไปที่ TikTok แล้ว TikTok แล้วนะ ให้ ให้กดมาตรงนี้ ตรงนี้นะคะ จากนั้นให้เรากดที่อ้างสิทธิ์ กดที่อ้างสิทธิ์นี้เลยนะ จนมันขึ้นตัวหนังสือมาเมื่อกี้ กดแบบนี้นะ จนมันขึ้นว่าได้รับงานเรียบร้อยแล้ว แค่นี้เองนะ การทำงาน กดรับ เข้ามาแล้วกดตรงนี้ แล้วกดรับงาน สองงานนี้ แค่นั้นนะ ไม่ต้องไปทำอะไรนะ จากนั้นก็ให้มาที่หน้าของฉัน อันนี้จะเป็นเอ่อ วี ไอ พี นะคะ อันนี้ วี ไอ พี ศูนย์ ทำได้สองงาน สำหรับสายลงทุนนะ แต่แอดขอแนะนำว่า ให้ทำฟรีไปก่อนนะ เมื่อเรากดงาน เมื่อกี้กดไปสองครั้งแล้วนะ กดรับงานสองครั้ง แล้วไม่ต้องทำอะไรเลยนะ รอเงินเข้าอย่างเดียว มันก็จะมาขึ้นว่า ตรงนี้งานเสร็จ ก็คือรอเงินเข้านะ สะสมครบสิบบาทก็ถอนเข้าบัญชีธนาคารได้เลยนะ กดรับงานอย่างเดียวนะคะ กดรับงานให้มันขึ้นว่าได้รับงานเรียบร้อยแค่นั้น ไม่ต้องทำอะไรนะ ไม่ต้องไปกดไลค์ กดแชร์ กดอะไรทั้งสิ้นนะ กดรับงานแค่นั้น ระบบจะทำงานของมันเองอัตโนมัตินะ จะช่วยเราทำงานนั่นเอง เราไม่ต้องไปทำอะไรอย่างอื่นอีกนะ สำหรับส่วนการตั้งค่าบัญชีธนาคารก็ ตรงนี้เลยนะ ตรงนี้เลยตั้งค่าให้เรียบร้อยนะคะ หรือใครจะตั้งค่าทีหลังก็ได้เนาะ ก่อนจะเบิกค่อยตั้งค่าก็ได้ ส่วนรายละเอียดอื่นๆก็สำหรับแอปนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะ แค่กดรับงานแล้วก็ลงทุนเท่านั้นนะ สายฟรีก็ทำได้ตลอดนะคะ ทำได้ตลอดเลย อันนี้ก็จะเป็นในส่วนของ วี ห้า เนาะ ก็จะ ก็จะมีราคาขึ้นมาหน่อยนะ สำหรับ วี ห้า ก็ลงทุนค่อนข้างเยอะเหมือนกัน แอดขอแนะนำว่าให้ทำฟรีไปก่อนนะคะ สะสมไปก่อนเนาะ ถึงยอดก็ค่อยถอน เพราะเดี๋ยวนี้เว็บพวกนี้มาเยอะมากนะคะ มาเยอะมาก แล้วเอาสายเก็บฟรีกันดีกว่าเนาะ อ่า สำหรับสมาชิกท่านไหน มีคำถามก็สามารถคอมเมนต์ถามได้ใต้คลิปนะคะ เดี๋ยวแอดจะมาตอบนะ มีข้อสงสัยก็สอบถามกันเข้ามาเลย แอปนี้ถอนขั้นต่ำสิบบาทนะ กดรับงานได้สองงาน กดรับงานอย่างเดียว ไม่ต้องไปกดไลค์กดแชร์กดอะไรทั้งสิ้นนะคะ แล้วจากนั้นก็มาเช็คยอดเงินแค่นั้นเองนะ พอถึงยอดสิบบาทก็กดถอนได้เลยค่ะ ถ้ามีคำถามอะไรก็สามารถแอดไลน์ไปถามแอดมินได้นะคะนะ สอบถามได้ตลอดค่ะ โอเคค่ะ ก่อนจากกันไปในวันนี้ แอดฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อจะไม่พลาดงานออนไลน์ใหม่ๆนะคะ สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ